คือหลังอุตสาหกรรมตามมาเรื่องถัดมาก็คือเรื่อง ก็คือน้ำจะต้องผันไปใช้ของนิคมอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นโอกาสที่ชาวบ้านจะมีผลกระทบในการ น้ำกินน้ำใช้ต่อไปด้วยค่ะ
โครงการเนี่ยทั้งในส่วนของมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ทางรถไฟเนี่ย มันจะผ่าน พื้นที่ชั้น A1
ไอ้ผลกระทบเหล่านี้ มันได้ถูกประเมินไหม ถ้าไม่ได้ประเมินมันควรจะมีการประเมินให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อไปชั่งน้ำหนักว่าโครงการเหล่านี้มันควรจะเดินหน้าต่อหรือ เอาผลการศึกษา มาว่ากันได้ครบถ้วนสมบูรณ์
อยากให้มี ครับให้มีวันนี้ได้มีวันนี้มีพรุ่งนี้ได้มีพรุ่งนี้ เพราะลุงอายุป่านนี้แล้วจะอยู่ทำไมนักหนา อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอยากเจริญนะ อยากให้ลูกหลานมีการทำในหมู่บ้าน
ตัวโครงการนี้มันเป็นโครงการที่นักลงทุนมาจะได้ผลตอบแทนที่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะชักชวนให้นักลงทุนมาน่าจะ เป็นไปได้อย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คืออนาคตประเทศไทยครับ เราชวนจับตานโยบายและงานการเมืองภายใต้การนำของรัฐบาลใหม่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมอุรชัยสอนแก้วและคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ครับ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์นะคะคุณผู้ชมอย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่แล้ว หลาย ๆ ท่านที่ให้สัมภาษณ์ThaiPBS เมื่อสักครู่พูดถึงแลนด์บริดจ์นะคะคุณผู้ชมจะเรียกว่าเป็นโครงการแลนด์บริดจ์
ครับ
บางคนเรียกเป็นสะพานเศรษฐกิจเชื่อมอ่าวไทย เชื่อมอันดามัน หรือบางคนบอกว่านี่เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างท่าเรือสองฝั่งของภาคใต้ เรียกอะไรมันคืออันเดียวกันหมดค่ะ
ครับ คือเราขอเรียกแลนด์บริดจ์แล้วกันนะสั้นดีนะครับ
ค่ะ
นี่คือโครงการสุดยอดเมกะโปรเจกต์นะครับ
ค่ะต้องบอกว่าแลนด์บริดจ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เส้นทางคือเชื่อมต่อระนองและชุมพรนะคะ อันดามันคือระนองอ่าวไทยคือชุมพรค่ะ มูลค่าในเฟสแรกคือ 500,000 ล้าน แต่จริงๆโครงการเขามี 2 เฟสแปลว่ามูลค่าโดยรวมของโครงการนี้คือ 1 ล้านล้านนะคะ ผ่านมติครม.รับทราบหลักการไปแล้ว และมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งจริงๆวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันในการที่จะไป
ใช่
on tour ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาคุณเศรษฐาไปต่างประเทศบ่อยมาก ไม่ว่าจะไปประชุมไปคุยด้านการลงทุนชักชวนนักลงทุนแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เขาเตรียมจะนำไปโปรโมทเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในโครงการนี้นะครับ
ค่ะพอเราพูดถึงแลนบริดจ์นะคะหลักๆอยากให้คุณผู้ชมนึกภาพตามสิ่งที่เห็นบนหน้าจอนะคะนี่เป็นเส้นทางที่จะตัดขวางเชื่อมต่อระนองและชุมพรค่ะโครงการนี้จะประกอบไปด้วยท่าเรือน้ำลึกชุมพรแล้วก็ท่าเรือน้ำลึกที่ระนองแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีมอเตอร์เวย์มีรถไฟทางคู่เชื่อมอ่าวไทยอันดามันตั้งเป้าจะสร้างในปี
ครับ
2568 ก็คืออีก 2 ปีนะคะและจะเปิดให้บริการในปี
ครับ
2573 คือถ้าเป็นไปตามที่ภาครัฐคาดหวังดิฉันขีดเส้นใต้คำนี้นะ
ครับ
เป็นไปตามที่ภาครัฐคาดหวังคือจะสามารถรองรับเรือขนส่งประมาณ 400,000 ลำต่อปีคือเขาคาดการณ์ว่าจะสามารถดึงเรือขนส่งเหล่านี้ซึ่งเดิมทีอาจจะใช้ท่าขนส่งที่สิงคโปร์
ครับ
ผ่านช่องแคบมะละกามาที่เราได้มากขึ้น
คุณผู้ชมหลายคนอาจตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันอันเดียวกันกับแลนด์บริดจ์ที่พูดกันมาหลายรัฐบาลแล้วหรือเปล่า มันใช่อันเดียวกันไหมได้ยินมาหลายปีแล้วอันเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นชื่อที่ได้ยินกันมานานแล้วเป็นแนวคิดที่พูดถึงกันมานานนะครับเดินหน้าชัดเจนครั้งแรกตั้งแต่ปี 2536 6 ขวบผมมา6 ขวบ
ตอนนั้นใช่ไหม
ยังวิ่งไล่จับอยู่เลย
ค่ะ
คุยกันครั้งแรกปี 36 ถึงปี 40 นะครับ กระบี่อำเภอขนอมและจังหวัดนครศรีธรรมราชเชื่อมต่อกระบี่กับนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
ต่อมาปี 40 ครับถึง 47 บ้านทับละมุจังหวัดพังงาถึงอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชครับ 48 ถึง 61 ไปที่ปากบาราปักหมุดจังหวัดสตูลและสงขลาและเส้นทางปัจจุบันที่กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับและเราจะขยายวันนี้ก็คือชุมพรระนอง
ค่ะถ้าดูจากแผนภาพที่คุณผู้ชมเห็นในภาพในจอแล้วสิ่งที่คุณอุรชัยพูดจะเห็นว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยค่ะผ่านมาหลายยุค
ครับ
หลายปีและหลายรัฐบาลด้วยนะคะยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่เป็นรูปธรรมจนมาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่นำเรื่องแลนด์บริดจ์มาบรรจุในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่เราได้ยินกันและเดือนสุดท้ายก่อนจะหมดวาระตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คุณศักดิ์สยามชิดชอบก็เดินหน้าเร่งเครื่องเต็มกำลังเลยค่ะดันโครงการนี้จนมาถึงตอนนี้รัฐบาลคุณเศรษฐาแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นคนของเพื่อไทยแต่ยังสานต่อโครงการนี้ค่ะ
ครับรอบก่อนเป็นคุณศักดิ์สยามใช่ไหมรัฐมนตรีคมนาคมช่วงก่อนการเลือกตั้งก็จะเห็นว่ามีหลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่เขาหวังผลในภาคใต้ออกมาพยายามผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์นะครับสุดท้ายโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรเป็นหนึ่งในโครงการที่รัฐบาลก็พยายามผลักดันอยู่ขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน SEC คุณผู้ชมน่าจะคุ้นๆคำนี้
ค่ะ
SEC พื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนก็อย่างเช่นชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช แผนพัฒนาเขาเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดนะครับตามที่กล่าวไป แล้วก็มีกรอบพัฒนา 4 ด้าน โครงการทั้งสิ้นรวมแล้ว 116 โครงการมาเพียบ
ค่ะ
เฉพาะโครงการแลนด์บริดจ์นี่ระยะทางเชื่อมอันดามันและอ่าวไทย 89 กิโลเมตรเศษๆนะครับ มีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทางรถไฟระบบการขนส่ง มีอุโมงค์มีทางยกระดับแล้วก็ภาคพื้นดินด้วย
ค่ะแม้ว่าใจความสำคัญของโครงการแลนด์บริดจ์เพื่อที่จะยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจของคนไทยแต่ในความกังวลใจต่อผลกระทบของคนในพื้นที่และผลกระทบทางทรัพยากรธรรมชาติยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่เราได้เห็นสัปดาห์ก่อนเครือข่ายภาคประชาชนเขาจัดเวทีรับฟังข้อมูลผลกระทบความเดือดร้อนหากมีโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรมีตั้ง4เวทีค่ะในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรโดยมีตัวแทนผู้เข้าร่วมจาก5อำเภอในจังหวัดชุมพรนะคะคืออำเภอพะโต๊ะอำเภอหลังสวนอำเภอทุ่งตะโกอำเภอปะทิวแล้วก็อำเภอเมืองชุมพรรวมถึงมีคนที่เดินทางมาจากระนองมาร่วมวงที่ชุมพรด้วยทีมงานของเราไปสังเกตการสรุปข้อมูลจากวงสนทนาพบ4เหตุผลที่คนในพื้นที่จำนวนไม่น้อยคัดค้านโครงการนี้1คือมีการตั้งข้อสังเกตว่าโครงการอาจจะไม่คุ้มค่าคุณวรชัย
ครับ
อาจจะไม่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการโลจิสติกจริงๆและจะต้องสูญเสียเงินภาษีไปเป็นหนี้ต่างชาตินะคะรวมไปถึงเหตุผลข้อที่2มองว่าพื้นที่ไม่เหมาะสมมีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างมหาศาลถ้าจะต้องเดินหน้าต้องแลกกับต้นทุน
ครับ
รากฐานทางเศรษฐกิจและต้นทุนทางทรัพยากรทั้งที่ทำกินสวนทุเรียนสวนผลไม้ในพื้นที่
ครับ
การประมงในพื้นที่รวมถึงต้องแลกกับผลเสียด้านสุขภาพหรือไม่นะคะข้อที่3เหตุผลข้อที่3ค่ะเขาบอกว่าที่มาของโครงการกระบวนการดำเนินโครงการมันไม่โปร่งใสขาดธรรมาภิบาลประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยไม่ตอบโจทย์การพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพและต้นทุนของพื้นที่ส่วนเหตุผลข้อสุดท้ายภาคประชาชนมองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้หรือว่า SEC ซึ่งกลุ่มการเมืองกำลังผลักดันกฎหมายที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC ตั้งข้อสังเกตว่า EEC ยังเป็นการรวบอำนาจให้สิทธิ์แก่นักลงทุนแล้วโครงการที่เกิดขึ้น SEC ในพื้นที่ภาคใต้จะเกิดขึ้นในทำนองเดียวกันหรือไม่ลองฟังเสียงบางส่วนจากเวทีพูดคุยที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่แปลงนี้นะฮะประมาณ8ไร่นะครับเป็นสวน ผสมนะฮะปลูกทุเรียนมังคุดนะครับผมแล้วก็พืชหลากหลายชนิดมีกล้วยมีมังคุดนะครับ แปลงนี้นะฮะเป็นพื้นที่ที่มีโฉนดนะฮะอยู่ประมาณ8ไร่นะฮะตั้งอยู่ หมู่14ตำบลปะโต๊ะอำเภอปะโต๊ะนะฮะจังหวัดชุมพร ที่ดินแปลงนี้ไม่โดนในส่วนของเส้นทางรถไฟและไม่โดนในส่วนของ มอเตอร์เวย์นะฮะ ซึ่งทางรถไฟจะอยู่ด้านขวามือผมนะฮะห่างจากที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณสัก700 เมตรนะครับแต่ถามว่า เกษตรกรในพื้นที่นี้เกิดความกังวลกับโครงการแลนด์บริดจ์ไหมแน่นอนฮะทุกคนห่วงกังวลห่วงกังวลเพราะอะไรเพราะแลนด์บริดจ์ไม่ได้มาเฉพาะแลนด์บริดจ์มันมีส่วนอื่นที่ประชาชนยังไม่ทราบนะฮะมีทั้ง ทางรถไฟนะครับผมมอเตอร์เวย์ท่าเรือนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะที่ชาวบ้านเป็นกังวลณตอนนี้คือนิคมอุตสาหกรรมนะฮะนิคมอุตสาหกรรมหลังท่าที่ประกาศมาแล้วก็คือในพื้นที่ของอำเภอหลังสวน 47,800 ไร่นะครับตำบลปะโต๊ะ 18,740 ไร่นะครับซึ่งห่างจากที่ดินแปลงนี้ไม่ถึง 15 กิโลนะครับแล้วอีกที่หนึ่งก็คือตำบลราชกรูดนะฮะ 3,369 ไร่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก ไม่เกิน 25 กิโลนะฮะซึ่ง นิคมเหล่านี้เวลา ทำงานทำกิจการใดแน่นอนเราเป็นกังวลเรื่องของสภาวะอากาศนะครับ ถ้าอากาศเสีย PM 2.5 หรืออากาศที่มันเป็นมลพิษนะครับแล้วเราปลูกพืชที่ไวนะฮะไวต่อความรู้สึกต่อโรคต่ออากาศต่อสภาพแวดล้อมอย่างเช่นทุเรียนนะครับทุเรียนต้นนี้นะฮะอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนะฮะต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมสามารถให้ผลผลิตได้นะครับผม1ปีนะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นบาทเฉพาะต้นนี้ส่วนสวนนี้นะฮะเป็นสวนที่ทำงานด้วยหลัก เกษตรสีเขียวนี่ฮะนี่คือแท้งน้ำ นี่คือแท้งน้ำที่ผมนะฮะ ญาติพี่น้องครอบครัวนะฮะ ได้ต่อน้ำประปาจากภูเขาลูกนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยฮะ ซึ่งคนท้องถิ่นเรียกว่า ภูเขาใหญ่นะฮะเราต่อน้ำประปาภูเขาผ่านระบบท่อนะฮะ เข้าสู่แท้งมาพักนะครับผมแล้วจากนั้นก็ส่งต่อผ่านระบบท่อด้วยวิธีการน้ำหยดนะฮะซึ่งเราจะเซฟต้นทุนไปได้ค่อนข้างเยอะเรา เกษตรกรเราเป็นห่วงมากในเรื่องของน้ำเพราะถ้าเกิดอุตสาหกรรมเกิดขึ้น ในแผนที่เกิดขึ้นจริงนะครับในเฉพาะอำเภอปะโต๊ะที่เดียวเนี่ยนั่นหมายความว่าชาวบ้านจะถูกแย่งน้ำนะครับ อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชุมชนและนิคมอุตสาหกรรมซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่รู้จบแล้วทุเรียนเป็นพืชที่ค่อนข้างเปราะบางเราไม่รู้ว่าอากาศข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับเพราะเราถอดบทเรียนมาจาก EEC ในภาคตะวันออกซึ่งปัญหาเยอะมากทั้งในส่วนของอากาศเป็นพิษทั้งในส่วนของการแย่งน้ำในภาคเกษตรกรกับภาคอุตสาหกรรมนะ
ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงเป็นตัวแทนจากเครือข่ายรักพะโต๊ะนะคะดิฉันเปิดดูข้อมูลเราพบว่าเอาเฉพาะที่จังหวัดชุมพรซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นแหล่งปลูกทุเรียนอันดับ2ของประเทศไทยคือมีพื้นที่ปลูกมากถึง 300,000 ไร่และมีมูลค่าเยอะนะคะพะโต๊ะและหลังสวนเนี่ยเป็น2อำเภอของชุมพรที่เป็นพิกัดปลูกทุเรียนมากที่สุดในจังหวัดชุมพรและถ้าเราดูข้อมูลผลผลิตทุเรียนนะคะเอาเฉพาะทุเรียนนะคะไม่นับผลไม้อื่นที่ชุมพร 3.4 แสนตันต่อปีมูลค่าราวๆ 5-6 หมื่นล้านบาท
อืม
คำถามของคนในพื้นที่คือถ้าเกิดอุตสาหกรรมขึ้นแล้วเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศกระทบต่อทุเรียนซึ่งมันค่อนข้างอ่อนไหวเนี่ยเราจะยอมแลกมูลค่า 5-6 หมื่นล้านบาทที่อยู่ในมือของเกษตรกรไปได้หรือไม่
ครับเรามีความคิดเห็นผู้ที่เห็นด้วยผู้ที่อยากได้แลนด์บริดจ์มาพอสมควรช่วงต้นรายการคุณผู้ชมก็เห็นบางท่านที่บอกว่าอยากเห็นการพัฒนา
ค่ะ
นะครับอยากให้เศรษฐกิจมันดีแต่ว่าในมุมมองของคนที่กังวลครับเรื่องนี้มันก็เป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติในพื้นที่ด้วยเหมือนกัน